ทุกคนวันนี้มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense กันนะครับ อัปเดตใหม่ก็จะเป็น อีเวนต์ไข่นะครับ แล้วก็จะมีกล่องไข่ แล้วก็จะมีตัวก็อตลี่ตัวใหม่แล้วครับ มาดูกันนะ มี quest ให้ทำ แล้วก็มีกล่องให้ซื้อ มีให้ซื้อบูทน้ำยา แล้วก็ให้ซื้อเพชร ผมกะว่าจะซื้อเพชร แล้วเอาไปเทรดแลก hyper นะฮะ ผมมีสูตรสูตรฟาร์มด่าน ด่านใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะครับทุกคน แล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นก็คือ อีเวนต์นี้ยัง เอ้ย อีเวนต์ใบไม้ยังไม่หายนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นนะครับ บ๊ายบาย